พามาชมชุดพานบายศรีสวยๆสำหรับงานบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณแห่งวัดใหม่ลำนกแฝกนะคะ ประชาชนชาวบ้านมาทำพานบายศรีกันเพื่อถวาย มีงานของท้าวเวสสุวรรณนะคะ งานบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณวัดใหม่ลำนกแขวก การทำก็ ใช้ก็ชาวบ้านแถวๆบ้านเลยค่ะ มาทำเป็นประชาชนที่พอมีฝีมือก็มาช่วยกันทำคือพันดอกไม้ก็จะ ยากหน่อย คือเราจะซื้อสำเร็จมาเลยนะคะ แล้วก็เอามาปัก ตอก ก็ เพื่องานบวงสรวง ท้าวเวสสุวรรณแห่งวัดใหม่ลำนกแขวกที่จะมีงานขึ้นในวัน ที่ 29 กรกฎาคม 2565 นะคะ ใครที่อยู่ใกล้ๆก็เชิญเข้ามาได้นะคะ มาเที่ยวงานจะมีวันที่ 29 30 และ 31 ค่ะ เปิดเนตรท้าวเวสสุวรรณนะคะ ก็มี ที่ 29 กรกฎาคมก็จะเป็นวันที่บวงสรวง แล้วก็วันที่ 30 ก็จะมีเป็นสวดพานยักษ์นะคะ มีพระเกจิดังๆหลายองค์ ตรงข้างโบสถ์หลวงพ่อโตก็จะมี ประรำพิธีสำหรับการสวดพานยักษ์นะคะ พระอาจารย์แจ้ก็มาด้วยนะคะ ในการบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณค่ะ